รักงานที่ทำค่ะเห็นไหม Stone Perfume รัก รัก นะ รักตัวเราเองรักมาก หอมตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ หอมตัวเองครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ เนี่ยรัก รักเงินค่ะ หอมเงินค่ะ รักอะไรก็ได้แบบนั้นเช่นกันพลังของความรักทรงพลานุภาพสูงมากนะคะสูงมากพลังของความรักเนี่ยดึงดูดอะไรได้สูงมากในหนังสือหลายหนังสือระดับโลกนะคะที่เขาเขียนเรื่องพลังของความรักและโค้ชยืนยันกับคุณตรงนี้ถ้าคุณใช้พลังความรักได้ถูกวิธี จะเอาอะไรเราจะทุนหัว จะเอาอะไรเราจะเบบีมันไม่ใช่ได้แค่กำลังใจแล้วค่ะคุณ มัน unlimited ค่ะมัน infinity ค่ะพลังของความรักต้องใช้ให้เป็น ขอบคุณและบอกรักนี่ให้ทริคเลยนะคะเทคนิคคือคุณต้องขอบคุณและบอกรักนี่การเรียกพลังความรักคุณต้องขอบคุณและบอกรัก ขอบคุณลูกศิษย์โค้ชทุกคนนะคะที่รักเชื่อมั่น เชื่อใจ ในตัวโค้ชคนนี้ ขอบคุณมากๆที่พวกคุณนะ เติบโตเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูในทุกๆคนที่มาดูคลิปโค้ชแล้วคุณก็ร่วมแชร์แบ่งปันให้กับมวลมนุษยชาติทั่วโลก โค้ชรักพวกคุณทุกคนนะ รักรักรักก็คือรักอ่ะ ให้ด้วยหัวใจอยากให้คุณสำเร็จจริงๆ เห็นไหม รู้สึกไหมคะ ไม่ใช่ acting นะคะอันนี้พูดจริง ก็ไม่ต้องแปลกใจทำไมเพจของโค้ชถึงยอดกระโดดได้เร็วมากนะคะคนติดตามคน follow เยอะมากนะคะแล้วลูกศิษย์หลายๆคนก็ inbox เข้ามาขอบคุณเยอะมากๆอยากให้สิ่งไหนขยายขอบคุณและบอกรักอยากให้ลูกเราเรียนหนังสือดีก็ขอบคุณเขาถ้าเกิดเราไปว่าเขาไม่ดีก็แม่ขอโทษนะลูกนะแม่ขอโทษนะไปดุหนูแม่ขอโทษทีนะแม่ขอบคุณนะที่สวรรค์ประทานให้หนูมาเกิดเป็นลูกของแม่ แม่รักหนูนะลูกรักมากๆเลยทูนหัวของแม่คนดีของแม่อภิชาตบุตรของแม่ หนูทำได้อยู่แล้วแม่เป็นกำลังใจให้นะคนเก่ง เห็นไหม อยากได้อะไรล่ะคะคุณ คุณเสกสร้างได้หมดจากคำพูดการกระทำความคิดของคุณ โอเคไหม